สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถสวยๆมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ถือว่าเป็นคันพิเศษหน่อยนะครับ ถ้าใครสนใจและชอบแนวนี้นะครับ รถหล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2013 1.8 Auto นะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ คันนี้ของแต่งเยอะมากนะครับ เรียกว่าซื้อรถแถมของแต่งไปเลยนะครับ ที่สำคัญพิเศษครับ มีของแต่งแล้วเขาให้ผ่อนได้นี่แหละครับ ถ้าใครชอบแนวนี้นะครับ ลองอ่านรายละเอียดดูได้เลยนะครับ คันนี้ 299,000 บาทนะครับ ถ้าใครชอบโทรเจรจาสอบถามนะครับ รูปมีมาน้อยเสียดายมาก แต่ว่าถ้าใครชอบให้ไปดูตัวจริงเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามครับ สีเงาแวบเลยครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ใครเครดิตดีได้เปรียบนะครับ ไปทดลองขับเจรจาวางไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์กันได้เลยนะครับ มีเงิน ดาววางเข้าไปหน่อยจะทำให้ท่านผ่อนสั้นขึ้นนะครับ หรือผ่อนน้อยลงด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ติดจอมาให้สวยงามครับ ใครชอบแนวนี้จัดได้จัดเลยครับหล่อๆเลยครับ เซ็นสัญญาปุ๊บขับหล่อกลับบ้านไปเลยครับ ไม่ต้องแต่งเองไม่ต้องซื้อใส่เองแล้วครับ มันเกินราคารถมาเลยครับ จะบอกว่าถ้าสนใจนี่ต้องจัดให้ได้นะครับ ไม่ต้องทำเองครับ แถมผ่อนได้ด้วย ใช้ยาวๆผ่อนสั้นๆ หรือยาวก็แล้วแต่นะครับ ลองชมดูก่อนว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ อย่างน้อยคันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการแต่ง Toyota Corolla Altis นะครับ ว่าแต่งให้มันสวยยังไง แต่อย่าขับมันแรงนะครับ ตัวนี้มัน 1.8 ค่อยๆไปครับ ลองชมดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจก็ติดต่อสอบถามไปทดลองขับไปเจรจากันดูนะครับสำหรับผมเห็นว่าสวยดีครับ ก็เผื่อจะเข้าตาพี่น้องสมาชิกนะครับ เอาไปใช้งานแบบไม่ต้องแต่งเองครับหล่อเลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับเน้นนะครับ ถ้าชอบให้โทรเจรจากันเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ